ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าที่ จะทำให้หัวใจของท่านสั่นสะเทือนเรื่องราว พิเศษในวันนี้มีชื่อว่าแม่ผัวสั่งลูก สะใภ้ทำอาหารเลี้ยงแขก10 โต๊ะด้วยเงิน เพียง300 บาทแต่เมื่อถึงเวลาอาหารทุกคน กลับหน้าซีดเผือดเมื่อเจอกับแผนการอัน เหนือชั้นของสะใภ้คนนี้นี่คือบททดสอบที่ ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เป็นคำสั่งที่ทำให้คนทั้งหมู่บ้านต้องฮือฮาแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือลูกสะใภ้ที่ดูเหมือนจะ ยอมทนทุกอย่างเงียบๆกลับสามารถพลิกเกมได้ อย่างที่ไม่มีใครฝันถึงจากงานเลี้ยงที่ แฝงไว้ด้วยความลับไปจนถึงวินาทีที่ญาติ ทั้งตระกูลต้องนิ่งเงียบเมื่อความจริง ปรากฏและจุดที่เข้มข้นที่สุดคือเมื่อความ ลับที่แม่สามีเก็บงำมานานถึง30 ปีถูก เปิดเผยออกมาในยามเพ้อไข้ผลักดันให้ทุก อย่างมาถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจหวนคืนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของสำรับอาหารแต่คือ การเดินทางของผู้หญิงคนหนึ่งจากการถูกดูแคลนสู่การเป็นที่ยอมรับจากการถูกกดขี่ สู่การถูกเรียกว่าลูกสาวหากท่านพร้อมที่ จะค้นพบความจริงเบื้องหลังเรื่องราวนี้ แล้วขอเชิญรับฟังและติดตามไปพร้อมกันได้นะ บัดนี้ฉันชื่อพิมพ์หญิงสาววัย30 กว่า แต่งงานมาได้4 ปีกว่าแล้วและอาศัยอยู่ กับแม่สามีในบ้านไม้3 ห้องเก่าๆในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งใครที่มองเข้ามาต่างก็ ชื่นชมว่าฉันโชคดีมีสามีที่แสนดีครอบครัว สามีก็มีธรรมเนียมมีลำดับชั้นแต่มีเพียง คนในเท่านั้นที่เข้าใจว่าธรรมเนียมที่ว่า นั้นเหมือนกับกรอบเหล็กที่เมื่อถูกบีบ เข้ามาแล้วก็ยากที่จะหายใจได้สะดวกแม่ สามีของฉันคือแม่จันท่านอายุเกือบ60 ปีแล้วเป็นแม่มานานกว่า20 ปีท่าน เลี้ยงดูลูก3 คนจนเติบใหญ่มาด้วยตัวคน เดียวนิสัยของท่านจึงแข็งกร้าวและประหยัด จนถึงขั้นตระหนี่ทีเหนียวทุกคนในบ้านรวม ถึงพี่เอกสามีของฉันก็ยังต้องเกรงท่าน อยู่หลายส่วนฉันนั้นไม่กล้าพูดว่า กลัวแต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็น เพียงเงาในบ้านหลังนี้ทำงานทุกอย่างจนหมด แรงแต่กลับไม่มีใครสนใจใหญ่ดีฉันเป็นครู สัญญาจ้างสอนเด็กอนุบาลอยู่ที่ตำบลข้างๆเงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไรนักต้องเก็บ เล็กผสมน้อยถึงจะพอซื้อของใช้จุกจิกเข้า บ้านใดบ้างเรื่องเงินไม่ว่าจะเล็กหรือ ใหญ่ในบ้านล้วนอยู่ในความดูแลของแม่สามี ท่านมักจะพูดอยู่เสมอว่าลูกสะใภ้ไม่มี สิทธิ์ยุ่งเรื่องเงินทองต้องให้แม่เป็นคน จัดการเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวัน หนึ่งของต้นเดือนเมษายนเมื่อแม่จัน เรียกฉันเข้าไปในห้องกลางบ้านท่านรินน้ำ ชาไปพลางพูดไปพลางด้วยน้ำเสียงเหมือนสั่ง เสียพิมพ์เอ๋ยต้นสัปดาห์หน้าจะมีงานทำบุญ ครบรอบวันตายของปู่เราณปีนี้ถึงตาบ้าน เราเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงแม่ไปบอกกับ ลุงใหญ่ที่เป็นประมุขของตระกูลแล้วฉัน เอ่ยถามเบาๆแล้วต้องเตรียมกี่โต๊ะคะแม่10 โต๊ะฉันสะดุ้งปกติแล้วบ้านเราทำอย่างมาก ก็แค่ 3-4 โต๊ะเท่านั้นการจัดถึง10 โต๊ะ ต้องมีเหตุผลพิเศษแน่ๆท่านจิบชัดแล้วพูด ต่ออย่างใจเย็นแม่ต้องการให้ญาติพี่น้อง ได้เห็นว่าบ้านเราถึงแม้คนจะน้อยแต่ก็ไม่ น้อยหน้าใครพวกบ้านลุงใหญ่กับน้าแปดพัก หลังๆชอบทำปากเบ้ใส่บ้านเราคราวนี้แหละจ้ะ ได้ทำให้พวกเขารู้สำนึกเสียบ้างฉันพยัก หน้ารับในหัวกำลังคำนวณว่าแต่ละโต๊ะอย่าง น้อยก็ต้องมีค่าใช้จ่าย600 บาท10 โต๊ะ ก็เป็นเงิน 6,000 บาทแต่ยังไม่ทันที่ฉัน จะได้เอ่ยปากถามท่านก็ล้วงซองสีแดงออก มาจากกระเป๋าเสื้อวางมันลงบนโต๊ะเสียงดัง ป๊าบแล้วเลื่อนมาทางฉันนี่แม่ให้300 บาท ไปจัดการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยฉัน แต่เรื่องงงแม่300 บาทสำหรับ10 โต๊ะเหรอคะ ท่านแค่นหัวเราะผู้หญิงสมัยนี้ใช้เงิน เปลืองนักสมัยก่อนแม่เลี้ยงลูก3 คนจะเอา เงินที่ไหนมาใช้ฟุ่มเฟือยที่สำคัญคือมัน ต้องมีศิลปะต้องรู้จักจากดัดแปลงไก่เราก็ เลี้ยงเองผักก็มีในสวนปลาที่ตลาดก็ไปต่อรองราคาเอาสิป้าปีหน้าปากซอยเขายังแถม เครื่องในหมูให้เลยแค่มีฝีมือหน่อยก็ทำได้แล้วฉันถือซองจดหมายในมือที่สั่นเทา ไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เพราะความน้อย เนื้อต่ำใจคนอื่นเป็นสะใภ้มีแต่พ่อแม่ สามีรักใคร่เอ็นดูเหมือนลูกสาวมีงานเล็ก งานใหญ่ก็เรียกมาปรึกษาหารือแต่สำหรับฉัน แล้วกลับเป็นได้แค่คนรับใช้คนที่ต้องรอง รับอารมณ์และเป็นคนที่ต้องรู้จักเจียมตัว อยู่เสมอสามีของฉันพี่เอกไปทำงานก่อสร้าง อยู่บนตัวอำเภออาทิตย์หนึ่งถึงจะกลับมา ครั้งหนึ่งแต่พอกลับมาก็เอาแต่ก้มหน้าก้ม ตาดูโทรศัพท์ไม่เคยสนใจเลยว่าภรรยาของเขา ใช้ชีวิตอย่างไรฉันเคยคิดว่าชีวิตผู้หญิง แค่สามีไม่ทุบตีก็ดีพอแล้วแต่ตอนนี้ฉัน รู้แล้วว่าตัวเองคิดผิด คืนนั้นฉันค่อยๆเปิดซองจดหมายออกมานับดู อีกครั้งก็เห็นธนบัตรใบละ103ใบพอดีหัวใจของฉันบีบรัดไม่รู้ว่าควรร้องไห้หรือ หัวเราะดีฉันนอนพลิกตัวไปมาทั้งคืนไม่ใช่ เพราะกังวลว่าจะทำอาหาร10 โต๊ะไม่ได้แต่ เป็นเพราะความรู้สึกที่ถูกดูแคลนราวกับ เป็นแค่เครื่องทำอาหารที่ไร้วิญญาณท่าน ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันจะทำด้วยวิธีไหนขอ แค่ถึงเวลามีอาหารเต็มโต๊ะหน้าตาน่ากิน และท่านได้รับคำชมก็พอฉันนึกถึงคำพูดของ พี่ใหม่เพื่อนสนิทที่เคยพูดไว้ถ้าแกยอมทน แบบนี้ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งแกจะถูกผลักจน ตกเหวโดยไม่รู้ตัวฉันไม่เคยคิดที่จะต่อ ต้านแต่คืนนั้นฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ ไม่คุ้นเคยผุดขึ้นมาในใจมันไม่ใช่ความ โกรธแต่เป็นความตั้งใจอันแน่วแน่ฉันจะทำ อาหาร10 โต๊ะนั่นให้ได้แต่ฉันจะทำในแบบ ของฉันและฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกฉันอีก ต่อไปคืนนั้นเมื่อทุกคนในบ้านหลับกันหมด แล้วฉันส่งข้อความไปหาพี่ใหม่พี่ยังรับจัด เลี้ยวอยู่ไหมพิมพ์ต้องการ10 โต๊ะเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังทีหลังแต่ครั้งนี้พิมพ์ ต้องการให้พี่ช่วยจริงๆฉันไม่แน่ใจว่า สิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นถูกหรือผิดแต่ฉัน รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของการเป็น ลูกสะใภ้ที่ฉันไม่อยากจะก้มหน้าอีกต่อไป ข้อความถูกส่งออกไปเกือบ1 นาฬิกาฉันยังคง ลังเลไม่กล้าปิดโทรศัพท์ข้างนอกลมพัด วิวผ่านกระเบื้องหลังคาเก่าๆในห้องของ แม่สามีไฟดับไปนานแล้วกลิ่นธูปจากหิ้ง บูชาปู่ลอยมาจางๆผสมกับกลิ่นอับชื้นที่ คุ้นเคยในบ้านเก่าหลังนี้ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดเพียงไม่กี่นาทีต่อมาโทรศัพท์ ของฉันก็สั่นขึ้นเป็นพี่ใหม่เพื่อนสนิท สมัยมหาวิทยาลัยซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าของ ร้านอาหารเล็กๆในตัวอำเภอพี่เขาส่งข้อความกลับมาสั้นๆประโยคเดียวพรุ่งนี้ 7 นาฬิกา นอมาที่ร้านมีอะไรค่อยมาคุยกันที่นั่นฉัน ถอนหายใจอย่างโล่งงอกในโลกที่ฉันรู้สึกโดด เดี่ยวมาตลอดโชคดีที่ยังมีคนอย่างพี่ไหม ที่ไม่ต้องถามหาเหตุผลก็พร้อมจะยื่นมือ เข้ามาช่วยในยามที่ฉันต้องการเช้าตรู่ฉัน อ้างว่าจะออกไปซื้อของที่ตลาดแล้วปั่น จักรยานกว่า 5 กิโลเมตรไปยังร้านของพี่ไหมร้าน ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆแต่ลูกค้ากลับแน่นขนาด อยู่เสมอกลิ่นหอมเจียวกะปิและหมูย่างลอย หอมฟุ้งมาแต่ไกลพี่ไหมกำลังยืนอยู่หลัง เคาน์เตอร์พอเห็นฉันก็รีบวิ่งออกมาทันที แกมีเรื่องอะไรทำไมถึงมาสั่งอาหารเลี้ยง แต่หน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้ขนาดนี้ฉัน เล่าเรื่องราวอย่างย่อๆไม่ปิดบังพี่ไหม ฟังไปพลางสีหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อฉัน เล่าจบพี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรในทันทีเพียง แค่ถอนหายใจยาวแม่ผัวแกนี่มันสุดจะบรรยาย จริงๆแล้วแกจะเอายังไงต่อฉันยิ้มอย่างขม คืนพิมพ์ไม่อยากทะเลาะด้วยไม่อยากโดนด่า ว่าเป็นลูกสะใภ้เนรคุณพิมพ์แค่อยากทำ10 โต๊ะให้เสร็จทันเวลาตามที่สั่งแต่จะทำใน แบบของพิมพ์เองพิมพ์อยากให้พี่ช่วยทำ อาหารให้หน่อยแต่ต้องไม่มีใครรู้และเงิน ที่พิมพ์มีก็แค่300 บาทจริงๆพี่ไหมมองฉันอยู่นานดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเห็นใจแต่ก็แฝงไว้ด้วยความจริงจังได้ฉันจะ ช่วยแต่มีเงื่อนไขฉันสะดุ้งเงื่อนไขอะไร ครับพี่เขาวางมือลงบนไหล่ของฉันมองตรง เข้ามาในตาหลังจากเรื่องนี้แกต้องใช้ ชีวิตให้ต่างไปจากเดิมแกจะยอมถูกปฏิบัติ เหมือนเป็นคนใช้ที่ไม่ได้รับเงินเดือนต่อ ไปไม่ได้แกต้องเข้มแข็งไม่ใช่แค่ครั้ง เดียวเข้าใจมยฉันน้ำตาคลอไม่เข้าใจเหมือน กันว่าทำไมแต่คำพูดนั้นทำให้ฉันปล่อย โฮออกมาไม่ใช่เพราะความอัดอั้นตันใจอีก ต่อไปแต่เป็นเพราะนี่เป็นครั้งแรกในรอบ หลายปีที่มีคนมาเตือนให้ฉันระลึกได้ว่า ตัวเองก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมี ศักดิ์ศรีเพื่อตัวเองแล้วพี่จะช่วยพิมพ์ ยังไงคะฉันถามพยายามกลั้นน้ำตาพี่ไหมยิ้ม ยังมีเลสในฉันจะวางแผนงานเลี้ยงหลอกตา ไอ้แก่10 โต๊ะก็ยังมีเหมือนเดิมอาหารก็ ยังอร่อย แต่จะทำยังไงให้ใครที่กินก็ต้องจำไปทั้ง ชีวิตเชื่อฉันสิฉันงุนงงยังไม่เข้าใจแต่ แววตาที่มั่นคงของพี่ไหมทำให้ฉันพยักหน้า ตอบรับไปตามสัญชาตญาณ ฉันกลับถึงบ้านเกือบเที่ยงในมือหิ้วถุง ผัก2 ถุงกับปลาแห้งอีก2 ถึง 3 ตัวที่ซื้อมา จากตลาดเพื่อบังหน้าแม่สามีเห็นฉันก็ตวัด สายตามองซื้ออะไรมาตั้งนานไม่รู้หรือไง ว่าใกล้จะถึงวันทำบุญแล้วอีกไม่กี่วัน นี้ต้องเตรียมของให้ครบนะฉันยิ้มบางๆแล้ว ตอบกลับไปหนึ่งประโยคข้าแม่พิมพ์กำลัง เตรียมการอยู่ข้าแม่ไม่ต้องห่วงท่านพึมพำอะไรบางอย่างแล้วก็หันหลังเดินจากไปส่วน ฉันนั้นหัวใจเต้นระรัวไม่ใช่เพราะกลัวว่า จะล้มเหลวแต่เพราะกำลังรอคอยที่จะได้เชิด หน้าขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของการเป็น ลูกสะใภ้หลายวันต่อมาฉันใช้ชีวิตเหมือนคน เดินบนเส้นเต้นลวดภายนอกยังคงก้มหน้าก็ ตาทำงานบ้านกวาดบ้านหุงข้าวรดน้ำผักแต่ใน ใจกลับเต้นระทึกไม่หยุดหย่อนฉันนับวัน เวลาที่ผ่านไปเหมือนนับถอยหลังสู่ช่วง เวลาแห่งโชคชะตาวันทำบุญคือวันอาทิตย์วัน นั้นญาติพี่น้องทั้งตระกูลจะกลับมาพร้อม หน้ามีบางคนที่ฉันไม่เคยเจอหน้ามาก่อนแต่ ก็ยังต้องก้มหัวทักทายอย่างนอบน้อมแม่สามี ของฉันบอกว่างานทำบุญครบรอบวันตายมีไว้ เพื่อรักษาหน้าตาของวงตระกูลถ้าทำออกมา ไม่ดีต่อไปจะไม่มีใครนับถือบ้านเราอีกคำ พูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่ซ่อนอยู่ในฝัก ทั้งหวานและแหลมคมแต่ฉันไม่ได้โต้ตอบอะไร ฉันแค่ยิ้มรับคำข้าเจ้าข้าและจัดเตรียม แผนการที่พี่ไหมวางไว้ให้ทีละขั้นตอน อย่างเงียบๆ3 วันก่อนถึงวันงานฉันไปหา ร้านพี่ไหมอีกครั้งพอเจอหน้าฉันพี่เขาก็ ยืนเข้าไปในห้องด้านในแล้วกระซิบฉันสั่ง วัตถุดิบไว้ให้แกหมดแล้วนะทั้งหมดเป็นของ เจวางแล้วเหมือนของเขาแป๊ะๆปอปีทอด ไส้วุ้นเส้นไก่ย่างเจทำจากเห็ดออรินจิปลา เค็มเจทำจากขนุนอ่อนแต่ละโต๊ะต้นทุนไม่ ถึง40 บาทแต่ดูน่ากินมากถ้าแขกไม่ช่าง สังเกตจริงๆดูไม่ออกหรอกฉันตกใจทำแบบนั้น จะไม่โดนจับได้หรือครับพี่หมายักย้ายไหล่ จะโดนหรือไม่โดนมันขึ้นอยู่กับทัศนคติของ แกขอแค่ของเต็มโต๊ะจานชามสะอาดรสชาติถูก ปากใครจะว่าอะไรได้ที่สำคัญคือใจต้องนิ่ง แกอยากจะก้มหัวไปตลอดชีวิตหรืออยากจะยืน ตัวตรงสักครั้งฉันกำมือพี่ใหม่ไว้แน่น พยักหน้าในใจทั้งกลัวทั้งชอบความรู้สึก ที่ได้ลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองคืนก่อนวัน งานฉันเตรียมของแต่ละอย่างอย่างพิถีพิถัน ล้างผักหั่นเตรียมไว้แพ็คใส่ถุงแยกเป็น ส่วนอย่างเรียบร้อยเพราะไม่มีตู้เย็นใหญ่ พี่ไหมจึงให้ยืมทั้งถังโฟมและน้ำแข็งแห้ง มาเพื่อถนอมอาหารฉันกลับถึงบ้านเกือบ 22 นาฬิกาไฟในครัวยังสว่างอยู่แม่สามี นั่งปอกมะละกออยู่หน้าชานเรือนพอเห็นฉัน ก็ถามทันทีไปไหนมาถึงกลับป่านนี้แม่เห็น ปลาที่ลูกซื้อมาวันก่อนยังไม่ได้ขอดเกล็ด เลยนะฉันตอบอย่างใจเย็นลูกไปบ้านป้าแปดมา ข้าไปเรียนวิธีทำหมูยอใบตองมาข้าแม่เห็น ว่าอร่อยดีแล้วก็ประหยัดด้วยกะว่าจะทำเพิ่มในสำหรับพรุ่งนี้ข้าท่านพยักหน้า ถ้าขยันก็ทำไปจำไว้ว่าพรุ่งนี้ญาติพี่ น้องมากันเยอะนะฉันรับคำข้าแล้วรีบเข้า ห้องปิดประตูคืนนั้นทั้งคืนฉันนอนไม่หลับ ฉันพลิกกระดาษจดโน้ตของพี่ไหมไปมาอ่านซ้ำ หาทีละขั้นตอนกระทั่งหลับตาจินตนาการถึง ภาพอาหารแต่ละจานที่ถูกจัดวางบนโต๊ะในหัว ของฉันปรากฏภาพแม่สามีในชุดผ้าซิ้นกับ เสื้อลูกไม้สีแดงนั่งอยู่ที่โต๊ะประธาน ยิ้มอย่างภาคภูมิใจส่วนฉันจะยืนเงียบๆอยู่ด้านหลังมองดูทุกคนตักอาหารเข้าปากชม ว่าอร่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนั้น คืออาหารเจที่ถูกแปลงโฉมมาเช้าตรู่วัน นั้นฉันตื่นตั้งแต่4 นาฬิกาอาศัยจังหวะ ที่แม่สามียังหลับอยู่ปั่นจักรยานเอาถัง โฟมไปที่ร้านพี่ไหมสองพี่น้องช่วยกันจัด ของแต่ละอย่างตามลำดับปอเปี๊ยะทอดไก่ย่าง เจหมูสามชั้นเจทอดมันใบชะพลูปลาเค็มเจทอด ผัดผักรวมยำทุกอย่างถูกบรรจุในกล่องอย่าง ดีเขียนชื่อเมนูกำกับไว้ชัดเจนพอ 18 นาฬิกา นอฉันก็ขนทุกอย่างกลับบ้านตอนนั้นฟ้ายัง มืดสลัวทั้งหมู่บ้านยังเงียบสงบมีเพียง เสียงไก่ขันและเสียงไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดลานบ้านดังอยู่แว่วๆฉันรีบจัดแจงทุก อย่างในครัวอย่างรวดเร็วแล้วล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าแม่สามีเดินออกมาเห็นฉัน กำลังก่อไฟในเตาจึงเอ่ยถามวันนี้ทำไมตื่น เช้านักละฉันหันมายิ้มบางๆก็อยากจะทำให้ เสร็จเร็วๆนะคะแม่เดี๋ยวอีกสักพักแขกมา จะรีบร้อนเกินไปท่านพยักหน้าอย่างพอใจฉัน เห็นแววตาของท่านมีความคาดหวังบางอย่าง บางทีท่านอาจจะเชื่อมั่นว่าวันนี้จะเป็น วันที่ท่านได้เฉิดฉายวันที่ลูกสะใภ้ของ ท่านจะสามารถสร้างเรื่องราวใหญ่โตได้ด้วย เงินเพียง300 บาทส่วนฉันนั้นหัวใจเต้น รัวไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนไม่ใช่เพราะกลัวจะถูกจับได้แต่เพราะฉันกำลัง เดิมพันศักดิ์ศรีทั้งหมดของตัวเองลงไปกับ สำหรับอาหาร10 ต่อที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่างความจริงและความลวงนี้เช้าวัน อาทิตย์วันทำบุญครบรอบวันตายของปู่แดด อ่อนๆควันธูปที่เรียกว่าสำรับแห่งเกียรติยศขึ้นมาราว 10 นาฬิกาญาติพี่น้องเริ่มทยอยกันมาถึง ลุงใหญ่ผู้เป็นประมุขของตระกูลก้าวเข้ามา เป็นคนแรกตามมาด้วยคุณอาคุณป้าและลูกพี่ ลูกน้องอีกกลุ่มใหญ่ที่มาจากในเมืองเสียง มอเตอร์ไซค์ดังสนั่นลานบ้านเสียงผู้คนทักทายกันจอแจจนบ้านแทบแตกแม่สามีของฉันยืน อยู่กลางลานบ้านใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยความ ภาคภูมิใจปีนี้ถึงตาบ้านฉันทำบุญเชิญทุก คนกินดื่มให้สบายใจเลยนะพิมพ์มันลงมือทำเองทั้งหมดเลยนะเนี่ยสะใภ้สมัยนี้จะหาได้ อย่างมันยากเต็มทีฉันยืนแอบอยู่ตรงชาน เรือนหน้าร้อนเผาส่วนหนึ่งเพราะอายอีก ส่วนเพราะกลัวท่านจะพูดเกินจริงไปแต่ฉัน ก็ยังพยายามยิ้มฉันรู้ว่าการแสดงที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเมื่อธูปไหม้ เกือบหมดดอกสำหรับอาหารก็เริ่มถูกยก ลำเลียงออกมาฉันกับเพื่อนบ้านอีก2คนที่ แม่สามีจ้างมาช่วยงานต่างคนต่างยกคนละ โต๊ะเดินเรียงแถวกันอย่างระมัดระวังวางลง บนโต๊ะแต่ละตัวที่ตั้งเรียงรายอยู่เต็ม ลานบ้านเป็นไปตามที่พี่ไหมบอกไว้ไม่มีผิด อาหารแต่ละจานถูกจัดวางอย่างสวยงามสีสัน น่ารับประทานไก่ย่างเจที่ทำจากเห็ด ออรินจิหมักซอสสีน้ำผึ้งดูเหมือนของจริง ไม่มีผิดเพี้ยนปลาเค็มเจทอดที่ทำจากขนุน อ่อนโรยพริกไข่ดำส่งกลิ่นหอมหอมฟุ้งปอ เปี๊ยะทอดกรอบๆวางเคียงข้างทอดมันใบชะพลู ทั้งหมดราวกับเป็นภาพวาดอาหารที่ดูสมจริง อย่างยิ่งคุณป้าคนหนึ่งที่อัธยาศัยดีนั่ง ลงที่โต๊ะแรกแล้วร้องอุทานโอ๊ยตายแล้วนึก ว่าอาหารงานบุญบ้านนอกจะเรียบไหนได้สวย ยังกลับในงานแต่งเลยนะเนี่ยน้องพิมพ์บ้าน พี่จันนี่ฝีมือดีจริงๆแม่สามีของฉันยิ้ม จนตาหยีก็บอกแล้วไงล่ะสะใภ้ฉันถึงจะพูด น้อยแต่ทำอะไรทำจริงนะแต่ละโต๊ะนี้ไม่ถึง50 บาทด้วยซ้ำประหยัดแล้วยังดูดีอีกฉัน แทบสำลักท่านยังคงคิดว่าฉันไปหาวัตถุดิบ ราคาถูกแสนถูกอย่างน่ามหัศจรรย์มาจากที่ไหนสักแห่งเคยคิดเลยว่าทั้งหมดนี้เป็น เพียงอาหารเจที่ถูกแปลงโฉมมาฉันเงียบๆเดินรินน้ำชาให้แต่ละโต๊ะสายตาจับจ้องไป ที่แขกแต่ละคนที่เริ่มลงมือหยิบตะเกียบ หัวใจบีบรัดอีกเพียงชั่วครู่เท่านั้นไม่ ว่าพวกเขาจะเอ่ยปากชมไม่ขาดปากหรือฉันจะ ถูกเปิดโปงกลางวงสาคนาสามรุ่นคนแรกที่ ได้ชิมไก่ย่างคือคุณอาของฉันผู้ที่ขึ้น ชื่อว่าลิ้นจระเข้ที่สุดในตระกูลท่านคีบ ชิ้นเล็กๆขึ้นมาดมกลิ่นแล้วค่อยๆเคี้ยว ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะสายตาฉัน จับจ้องไปที่คุณอาเหมือนโดนสะกดจิตแต่ แล้วท่านก็พยักหน้าแล้วพูดว่าไก่นี่หมัก อร่อยดีนะหอมนุ่มแล้วก็ไม่คาวใครทำเนี่ย แม่จันหัวเราะล่าก็ลูกพิมพ์บ้านฉันเอง มันทำเองกับมือฉันกำชายเสื้อแน่นลูกพี่ ลูกน้องคนหนึ่งก็ร้องเสริมขึ้นทอดมันก็ดู แปลกๆนะหอมกว่าที่ตลาดอีกกลิ่นแล้วก็รสชาติกำลังดีเลยพิมพ์ไปเรียนวิธีทำมาจาก ไหนเนี่ยอันยิ้มพอดีพิมพ์ดูจากในคลิปตาม อินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแนะนำนิด หน่อยค่ะทุกคนพยักหน้าหงึกไม่มีใครสงสัย เลยแม้แต่คนเดียวฉันนั่งลงที่ท้ายลานบ้าน มองดูทุกคนกินดื่มพูดคุยหัวเราะกันอย่าง สนุกสนานเงียบๆแต่ละคำชมทำให้แม่สามีของ ฉันเชิดหน้าสูงขึ้นอวดอ้างมากขึ้นภูมิใจ มากขึ้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าความเข้มงวดของ ท่านได้เปิดทางให้ฉันพลิกเกมด้วยความ ละเอียดอ่อนและสติปัญญาของผู้หญิงที่ยอม ทนมาตลอดโดยไม่ปริปากฉันนึกว่าจะถอนหายใจ ได้อย่างโล่งอกแต่แล้วก็ไม่ตอนนั้นเอง หลานชายวัยประมาณ10 ขวบคนหนึ่งก็วิ่ง เข้ามาในมือถือไก่ย่างเจ๊ชิ้นหนึ่งแล้ว ถามอย่างใส่ซื่อคุณย่าครับไก่นี่แปลกจัง เลยครับทำไมกัดแล้วไม่เห็นมีกระดูกเลย ครับทั้งหลานบ้านเงียบกริบในชั่วพริบตา สายตาของแม่จะเหลือบมองมาที่ฉันแวบ หนึ่งก่อนจะหันไปทางหลานชายย่าทุกคนพลัน หยุดตะเกียบบางคนเริ่มพินิจพิจารณาอาหาร บนโต๊ะอย่างละเอียดหัวใจฉันเต้นแรงราวกับ จะกระดอนออกมาจากอกไม่เคยรู้สึกว่าเวลา เดินช้าขนาดนี้มากขึ้นทุกสายตาจับจ้องมา ที่ฉันราวกับว่าแค่เพียงกระพริบตาครั้ง เดียวจะเปิดโปงทุกอย่างออกมาหลานชายลูก ของลูกพี่ลูกน้องฉันยังคงถือชิ้นไก่ย่าง เจที่ทำจากเห็ดออเรนจิหมุนไปมาในมือเขา ถามต่ออย่างใส่ซื่ออีกหนึ่งประโยคที่ทำให้ ฉันแทบจะเป็นลมทำไมเนื้อชิ้นนี้ไม่มีหนัง เลยครับแล้วมันก็นุ่มๆเหมือนเห็ดเลยครับ คุณย่าคุณลุงคนหนึ่งหัวเราะกลบเกลื่อน สงสัยสะใภ้พี่จันจะทำสูตรใหม่ไก่นุ่ม ไม่แห้งดีต่อฟันคนแก่อย่างเราทุกคน หัวเราะคืนแต่แม่สามีของฉันไม่คำด้วยท่าน ชะงักไปเพียง แต่เป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปไม่มีความ สงสัยอีกแล้วมีแต่ความชื่นชมฉันมองไปที่ แม่สามีท่านไม่ยิ้มอีกต่อไปแล้วมือของ ท่านสั่นเล็กน้อยคนที่เคยเชิดหน้าอย่าง มั่นใจมาตลอดทั้งงานบัดนี้กลับกำลัง พยายามควบคุมอารมณ์อย่างสุดความสามารถตอน นั้นเองฉันจึงเดินเข้าไปหาท่านแล้วพูดเบา หาแม่ครับพิมพ์ขอโทษถ้าทำให้แม่ต้องลำบากใจ แต่จริงๆแล้วพิมพ์แค่อยากจะทำหน้าที่ของ ลูกสะใภ้ให้สมบูรณ์ที่สุดภายใต้เงื่อนไข ที่มีพิมพ์ไม่กล้าทำอะไรให้ครอบครัวเรา ต้องเสียหน้าหรอกค่ะท่านมองฉันนิ่งอยู่ นานโดยไม่พูดอะไรแล้วก็หันหลังเดินจากไป ฉันไม่รู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่โกรธ แค้นขุ่นเคืองหรือกำลังอับอายที่การคาด คำนวณของตัวเองถูกพลิกกลับตาลปัดงาน เลี้ยงยังคงดำเนินต่อไปทุกคนกินดื่มอย่าง มีความสุขและกล่าวคำชมไม่ขาดปากบรรดาคุณ ป้ายังมาขอสูบปลาเค็มเจทอดและไก่ย่างเจ กลับไปทำที่บ้านส่วนฉันนั้นเป็นครั้งแรก ในรอบ4 ปีของการเป็นสะใภ้ที่ได้ยินคำว่า น้องพิมพ์เก่งจังเลยฉันน้ำตาซึมไม่ใช่ เพราะความภูมิใจแต่เพราะฉันได้ใช้ชีวิต อย่างสุดกำลังของตัวเองไม่คร่ำครวญไม่โทษ ใครไม่ก้มหัวมีเพียงแม่สามีของฉันที่ตลอด ทั้งงานไม่ยอมแต่ต้องอาหารอีกเลยและเมื่อ ตอนเลิกงานท่านก็เรียกฉันเข้าไปในครัว ด้วยน้ำเสียงที่ต่ำลงแกตามฉันเข้ามาข้าง ในฉันมีเรื่องต้องถามให้รู้เรื่องห้อง ครัวหลังบ้านในตอนเที่ยงนั้นร้อนอบอ้าว แสงแดดส่องผ่านฝาไม้ไผ่เป็นริ้วจางๆลงบน ชายเสื้อของฉันแม่สามียืนอยู่หน้าเตาไฟสอง มือเท้าสะเอวร่างเล็กผอมบางแต่แววตากลับ คมกริบเหมือนเช่นเคยนั่งลงเสียงท่านแหบ แห้งไม่เหลือเขาความภาคภูมิใจเหมือนเมื่อ ครู่อีกแล้วฉันค่อยๆดึงก้าวหิ้ไม้มานั่ง ลงในใจเหมือนมีเข็มร้อยเล่มทิ่มแทงอยู่ใน ลานบ้านเสียงหัวเราะพูดยังคงดังจอแจ้คนกิน คนเก็บของยังคงวุ่นวายแต่ที่นี่กลับเงียบ สงัดจนน่าอึดอัดบอกฉันมาท่านมองฉันสายตา ตรงจนฉันต้องก้มหน้าใครสอนให้แกทำอาหารเจ แบบนี้แกคิดว่าทำแบบนี้มันดีนักหรือไง หลอกคนทั้งตระกูลทำให้ฉันต้องเสียหน้าต่อ หน้าคนตั้งมากมายฉันเงยหน้าขึ้นพยายามควบคุมน้ำเสียงให้สงบไม่มีใครสอนหรอกค่ะแม่ก็ แค่พิมพ์ไม่อยากไปกู้หนี้ยืมสินใครประกอบ กับเงิน300 บาทแม่ก็รู้ว่ามันไม่พอ สำหรับอาหารคาวพิมพ์ไม่อยากให้แม่ต้อง กังวลอะไรเพิ่มอีกก็เลยคิดหาวิธีจัดการ เอาเองค่ะท่านหัวเราะเหอรีตามองปากดี นักนะบอกว่าทำเพื่อฉันแต่กลับไปวางแผน หลอกลวงคนอื่นแกคิดว่าทุกคนชมว่าเก่งแล้ว เรื่องมันจะจบหรือไงแกรู้มยว่าคนอื่นเขา กำลังคิดอะไรอยู่เขากำลังคิดว่าบ้านนี้ ไม่มีปัญญาจัดงานทำบุญดีๆได้ฉันจุกจนพูด ไม่ออกไม่ใช่เพราะคำพูดที่หนักหน่วงฉัน ชินกับมันแล้วแต่เพราะลึกๆในใจฉันรู้ว่า ตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่แม่สามีของ ฉันผู้หญิงที่แบกรับภาระของครอบครัวมา ตลอดหลายสิบปีกลับกำลังแบกรับความโกรธที่ อัดอั้นซึ่งยากจะเรียกชื่อแม่คะถ้าแม่ให้ เงินพิมพ์เพิ่มอีกสักหน่อยแค่สักพันเดียว พิมพ์ก็ทำอาหารคาวได้แล้วแต่แม่ไม่เชื่อ ใจพิมพ์แม่ต้องการจะทดสอบพิมพ์หรือแม่คิด ว่าพิมพ์ไม่สมควรได้รับความไว้วางใจคะฉัน ถามเบาๆแต่หนักแน่นท่านชะงักไปดวงตาพลัน ฉายแววบางอย่างที่คล้ายกับความเจ็บปวด เพียงชั่วครู่เดียวแล้วก็วูบหายไปท่านหัน หน้าหนีนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างตู้กับข้าว น้ำเสียงแผ่วลงแกรู้มยวันที่ฉันแต่งเข้า มาในบ้านนี้ก็ไม่มีใครให้เงินฉันสักบาท เหมือนกันสำหรับแรกที่ฉันทำต้องไปยืมข้าวสารเขามาด้วยซ้ำแม่ผัวฉันด่าว่าผู้หญิง อย่างแกก้นครัวยังดูแลไม่ได้ฉันต้องกัดฟันอดทนอยู่มาหลายสิบปีฉันไม่อยากให้ลูก สะใภ้ของฉันสุขสบายเกินไปจนดูถูกก้น ครัวเหมือนที่คนอื่นเคยดูถูกฉันฉันตะลึง งันในคำพูดของท่านฉันไม่ได้ยินเพียงความ โกรธแต่ได้ยินถึงอดีตที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้ ฝุ่นของกาลเวลาความทรงจำเก่าๆที่เงียบงัน และเต็มไปด้วยบาดแผลฉันค่อยๆตอบแม่คะ พิมพ์ไม่กลัวการทำอาหารไม่กลัวความลำบาก แต่พิมพ์พอหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจสัก นิดได้รับการแบ่งปันสักหน่อยไม่ใช่ทุก ครั้งที่มีเรื่องแม่กลับมาทดสอบพิมพ์ เหมือนกำลังคัดเลือกคนงานพิมพ์ไม่ใช่แขก ที่มาอาศัยบ้านหลังนี้นะคะแม่ท่านมองฉัน เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีของการเป็นลูก สะใภ้ที่ฉันเห็นแววตาท่านวาววับไม่ใช่ เพราะท่านอ่อนแอแต่บางทีอาจเป็นเพราะท่าน เริ่มตระหนักว่าฉันลูกสะใภ้ที่ท่านมองว่า ยังไม่ดีพอยังไม่เชื่อฟังพอทุกโต๊ะเงียบสนิท เสียงช้อนกระทบจานหยุดลงพร้อมกัน